ในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาท ในชีวิตประจำวันมากขึ้น เรื่อยๆ จนหลายคนเริ่มกังวลว่างานของตนเองจะถูกแทนที่หรือไม่ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะยังมีอาชีพอีกมากมายที่ AI ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้แถม ยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอย่างสูงในช่วง 10 ปีข้างหน้าอีกด้วย รายงานล่าสุดจาก Resume Now ได้เปิดเผย 12 อาชีพระดับเริ่มต้น Entry Level ที่มีความเสี่ยงต่ำ ต่อการถูก AI แย่งงานและมีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากสำนักสถิติแรงงานสหรัฐ U.S. Bureau of Labor Statistics และฐานข้อมูลอาชีพ ONET อาชีพเหล่านี้ส่วนใหญ่เน้นทักษะที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์โดยตรงการตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ งานที่ปลอดภัยจาก AI คืออะไร งานที่ต้องใช้ทักษะด้านความเข้าใจมนุษย์ การตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการลงมือปฏิบัติจริง สายงานที่น่าจับตามอง ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มสุขภาพพลังงานสะอาด และช่างเทคนิคเฉพาะทาง ซึ่งยังคงต้องพึ่งพาแรงงานมนุษย์เป็นหลัก และเป็นที่ต้องการสูง งานเหล่านี้มีอะไรบ้าง มาดูกันเลย ผู้ช่วยทันตแพทย์ Dental Hygienist เศร้าอาชีพที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ ในการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยมีรายได้เฉลี่ย 3 ล้านบาทต่อปีและมีแนวโน้มเติบโตถึง 7%นักตรวจอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ Diagnostic Medical Sonographer เศร้าอาชีพที่ต้องใช้ความเข้าใจเชิงเทคนิค ในการแปลผลภาพมีรายได้เฉลี่ย 2.9 ล้านบาทต่อปีและเติบโตถึง 13%นักบำบัดระบบทางเดินหายใจ Respiratory Therapist เศร้าอาชีพสำคัญหลังวิกฤตโควิด -19 ต้องใช้ทักษะด้านเครื่องมือแพทย์ และความเข้าใจร่างกายมนุษย์มีรายได้เฉลี่ย 2.6 ล้านบาทต่อปีและเติบโต 12%เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์และ MRI Radiologic and MRI Technologist เศร้าอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ในการวิเคราะห์ผลภาพ และการดูแลผู้ป่วยมีรายได้เฉลี่ย 2.6 ล้านบาทต่อปีและเติบโต 5%ผู้ช่วยนักกิจกรรมบำบัด Occupational Therapy Assistant เศร้าอาชีพที่ต้องเข้าใจผู้ป่วย เพื่อช่วยฟื้นฟูศักยภาพในการใช้ชีวิตมีรายได้เฉลี่ย 2.14 ล้านบาทต่อปีและเติบโตสูงถึง 18%ช่างเทคนิคกังหันลม Wind Turbine Technician เศร้าอาชีพดาวรุ่งแห่งยุคพลังงานหมุนเวียน ต้องใช้ทักษะทั้งไฟฟ้า และการปีนป่ายมีรายได้เฉลี่ย 2.03 ล้านบาทต่อปีและอัตราเติบโตพุ่งสูงถึง 50%ผู้ช่วยศัลยแพทย์และการผ่าตัด Surgical Assistant and Technologist เศร้าอาชีพที่ต้องเตรียมอุปกรณ์ และสนับสนุนศัลยแพทย์ในการผ่าตัดมีรายได้เฉลี่ย 2.03 ล้านบาทต่อปีและเติบโต 5%ช่างไฟฟ้า Electrician เศร้าอาชีพที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการติดตั้งระบบไฟฟ้ามีรายได้เฉลี่ย 2.02 ล้านบาทต่อปีและเติบโต 9%ผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด Physical Therapist Assistant เศร้าอาชีพที่ต้องใช้การสัมผัสสื่อสาร และสร้างแรงจูงใจในการฟื้นฟูร่างกายผู้ป่วยมีรายได้เฉลี่ย 1.9 ล้านบาทต่อปีและเติบโตถึง 16%ช่างเครื่องปรับอากาศระบบทำความเย็น HVAC Mechanic เศร้าอาชีพที่ต้องเข้าใจระบบควบคุมอุณหภูมิ และซ่อมแซมอุปกรณ์มีรายได้เฉลี่ย 1.9 ล้านบาทต่อปีและเติบโต 5% ช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ Solar Photovoltaic Installer อาชีพสายพลังงานสะอาดที่เติบโตเร็ว ต้องลงพื้นที่ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้ามีรายได้เฉลี่ย 1.68 ล้านบาทต่อปีและเติบโตสูงถึง 42% เจ้าหน้าที่กู้ชีพและพยาบาลฉุกเฉิน EMTs and Paramedics อาชีพที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เฉพาะหน้า และใช้การตัดสินใจเพื่อช่วยชีวิตผู้คนมีรายได้เฉลี่ย 1.5 ล้านบาทต่อปีและเติบโต 5%แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นประเด็นที่น่าสนใจ หลายคนอาจมองข้ามอาชีพสายช่างและเทคนิคไปเพราะค่านิยมการเรียนมหาวิทยาลัยในอดีต แต่ในปัจจุบันอาชีพเหล่านี้กลับเป็นที่ต้องการอย่างมาก แล้วคุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าอาชีพเหล่านี้ยังคงมีความสำคัญและ AI ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้ หรือคุณมีความคิดเห็นอื่นที่แตกต่างออกไป มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย